นุ่น หลุยส์เปิดระดมทุนซื้อข้าวสารอาหารแห้งช่วยเหลือชาวบ้าน3ตำบลในจังหวัดชัยภูมิค่ะ เพราะว่าปัญหาความยากลำบากของชาวบ้าน ตอนนี้กลายเป็นวิกฤตที่คนในวงการบันเทิงยื่นมือเข้ามาช่วยกันมากมายแล้วค่ะ เพื่อให้คนไทยทุกคนผ่านช่วงวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้ โดยล่าสุดสาวนุ่นรวิดาก็เตรียมทำบุญครั้งใหญ่ด้วยเช่นกันโดยเธอได้เปิดบัญชีเพื่อระดมทุนสำหรับการซื้อหาข้าวสารอาหารแห้งในการแพ็คถุงยางชีพ เพื่อไปแจกจ่ายให้ชาวบ้านตำบลห้วยยายจิ๋วจังหวัดชัยภูมิ ซึ่งตอนนี้ได้เงินบริจาคมาแล้วทั้งหมด 90,000 กว่าบาทแล้วล่ะค่ะ ซึ่งสาวนุ่นได้เผยข้อความไว้ว่า ขอบคุณสำหรับกำลังใจจากทุกคนนะคะ ช่วงนี้ช่วยกันได้ก็ช่วยๆกันไป ให้ลำบากกันน้อยที่สุด เลขบัญชีที่เปิดรับมีแค่บัญชีเดียวนะคะ ไม่ว่าบุคคลใดแอบอ้าง ถ้าไม่ใช่บัญชี นุ่นถือว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเราค่ะ อนุโมทนาสาธุด้วย จะอัปเดตยอดให้ดูเรื่อยๆนะคะ ถ้ายอดเพียงพอแล้วนุ่นจะปิดรับทันทีค่ะ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับทั้งคู่และผู้ที่ร่วมทำบุญทุกคนด้วยค่ะ